รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอดจัดการอบรมสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภาคประชาชน 5 อำเภอชายแดน ชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาจัดประชุมประจำเดือนกรกฎาคม เกิดอุบัติเหตุครูหนุ่มซิ่งเก๋งวีออสรีบกลับบ้าน เสียหลักชนกำแพงบ้านบริเวณถนนอินทรคีรีเสียชีวิต ชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาจัดการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกรกฎาคม ที่ศาลาการเปรียญวัดชุมพลคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายองค์อาจและนางแสงล่าสันคชา ประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนา นำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือน ร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ ในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และจิตใจ กิจกรรมช่วงเช้าวันนี้มีการตรวจวัดความดันโลหิต กิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมการพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค มีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานทันตกรรมโรงพยาบาลแม่สอดทำการตรวจสุขภาพช่องปากพร้อมวัดความดันโลหิต ทำทะเบียนประวัติการตรวจสุขภาพ โดยมีทันตแพทย์หญิงนงลักษณ์แซ่ตั้ง ทันตแพทย์หญิงปฏิบัติการฝ่ายทันตกรรม โรงพยาบาลแม่สอด พร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลให้ความรู้ความเข้าใจ ด้านสุขภาพช่องปาก พร้อมการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ ช่วงท้ายเป็นการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ออกหน่วยบริการประชาชนพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก โดยนายภูริทัศน์มีแก้ว ตำแหน่งพนักงานสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก มอบหมายให้นางวันสงกรานต์เจียมสิริ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานรวม 3 คน ออกหน่วยให้บริการแก่ราษฎรฝั่งตะวันตกทั้ง 5 อำเภอชายแดน โดยให้บริการต่ออายุบัตรคนพิการ การรับภาระหนี้กองทุนผู้สูงอายุ กองทุนคนพิการ การให้ความรู้ช่วยเหลือด้านงานต่างๆ แก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคม อีกทั้งกลุ่มการพัฒนาสังคม โดยนางอัชรามหันตรัตน์และนายวีระสกุลวัฒน์จัดการประชุมชี้แจงลูกหนี้กองทุนคนพิการ พร้อมให้สมาชิกผู้สูงอายุผู้พิการทำเรื่องกู้ยืมในการประกอบอาชีพ ชำระเงินประจำเดือน อีกทั้งเปิดรับสมัครผู้สูงอายุและผู้พิการทำการลงทะเบียนประวัติรายใหม่ในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตก ซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก จัดให้บริการออกหน่วยอีกครั้ง ในวันที่ 11 สิงหาคม 2557 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ณ ศาลาสร้างสุขวัดชุมพลคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โรงพยาบาลแม่สอดจัดการอบรมแม่สอดยุคใหม่กับงานวิจัยเชิงคลินิกปีที่ 3 ค่ะ ที่ห้องประชุมมรกตชั้น 3 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด คณะกรรมการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลโรงพยาบาลแม่สอด จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการแม่สอดยุคใหม่กับงานวิจัยเชิงคลินิกปีที่ 3 เนื่องจากในท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงยุคโลกาภิวัตน์ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นโยบายของรัฐบาล ความก้าวหน้าทางการแพทย์ขยายตัวอย่างรวดเร็ว โรงพยาบาลจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ ค่านิยมในการทำงาน มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อการก้าวเข้าสู่สังคมฐานความรู้ สิ่งสำคัญของการทำงานวิจัยคือ การเน้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ โดยมีการตั้งคำถามที่มาจากปัญหาที่เกิดขึ้น คนที่ทำวิจัยต้องเป็นคนที่กำลังเผชิญกับปัญหา ผลลัพธ์ที่ได้คือปัญหาที่ได้รับการแก้ไข และเกิดการบริการที่ดีขึ้น สามารถนำผลงานวิจัยมาใช้ประโยชน์ได้จริง นายแพทย์ณัฐพงษ์ วงศ์วิวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า การจัดให้มีการนำเสนอผลงานการวิจัยของบุคลากรสาธารณสุขครั้งนี้ เป็นผลที่เกิดจากการดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการแม่สอดยุคใหม่ กับงานวิจัยเชิงคลินิก แม่สอด New Generation and Clinic Research ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรในโรงพยาบาลและเครือข่ายงานโรงพยาบาล มีความมั่นใจในการแก้ไขปัญหา และพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นายแพทย์ณัฐพงษ์ วงศ์วิวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด ยังได้กล่าวอีกว่า คณะกรรมการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โรงพยาบาลแม่สอด และหลักสูตรปริญญาเอก สาขาระบาดวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานวิจัย และพัฒนางาน เพื่อนำผลการวิจัยมาประยุกต์ใช้ในการดูแลผู้ป่วย และส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆ สามารถสร้างระบบการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาระบบการทำงานอย่างมีประสิทธิผลและประสิทธิภาพ ทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอด จัดอบรมสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารวชโรภาส ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กองร้อยยิงหนัก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พันเอกเทิดศักดิ์งามสนอง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอด เป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรมการสร้างเครือข่ายการเฝ้าระวัง และแจ้งเตือนภาคประชาชน โดยมีประชาชนแกนนำหมู่บ้านที่สมัครใจเป็นเครือข่ายภาคประชาชน จากพื้นที่อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่สอด และอำเภอพบพระจำนวน 80 คน เข้าร่วมรับการอบรมครั้งนี้ ในห้วงระยะเวลาวันที่ 14 ถึง 15 กรกฎาคม 2557 รวม 2 วัน ทางนี้เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้นำหมู่บ้านชุมชน ให้มีความรู้ความสามารถ มีความเข้มแข็ง มีจิตสำนึกในการเป็นผู้นำชุมชน มีแผนงานในการป้องกันยาเสพติด พันเอกเทิดศักดิ์งามสนองกล่าวว่า การสร้างเครือข่ายประชาชนขึ้นมา เพื่อเป็นการเฝ้าระวังปัญหาเรื่องยาเสพติดเป็นหลัก และในเรื่องสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆ เนื่องจาก 5 อำเภอชายแดนของจังหวัดตาก เป็นพื้นที่แนวชายแดน มักมีภัยคุกคามหลายรูปแบบ การแก้ไขปัญหาต้องรวดเร็ว และเน้นที่ปัญหายาเสพติดทุกพื้นที่ เกิดอุบัติเหตุครูโรงเรียนบ้านช่องแคบขับรถยนต์ชนกำแพงบ้านบริเวณถนนอินทรคีรีเสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา 2:30 น.วันที่ 14 กรกฎาคม 2557 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้รับแจ้งเกิดเหตุรถยนต์ชนกำแพงบ้านบริเวณถนนอินทรคีรีตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจึงได้ประสานงานหน่วยกู้ภัยไปยังจุดเกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อวีออสสีบลอนเงินหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร 7628 จังหวัดพิษณุโลกจอดคาอยู่หน้าบ้านเลขที่ 13/30 ของนางจันทาศรีวิภาสภาพรถพังยับเยินภายในเก๋งรถพบนายกรกฎพรหมวิหารอายุ 29 ปีอาชีพข้าราชการครูโรงเรียนบ้านช่องแคบสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 นิ่งฟุบคาพวงมาลัยมีบาดแผลบริเวณใบหน้าศีรษะและชายโครงหักหน่วยกู้ภัยจึงได้ช่วยกันนำร่างออกส่งโรงพยาบาลแม่สอดแต่ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะมีอาการสาหัสมากในที่เกิดเหตุยังพบกำแพงคอนกรีตกั้นหน้าบ้านที่รถชนพังทะลุด้วยแรงรถยนต์ที่พุ่งเข้าไปชนจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายกรกฎได้เดินทางเข้าเมืองแม่สอดและขับรถด้วยความเร็ว จนรถยนต์ตกหลุมเสียหลักข้ามไปยังฝั่งปั๊มน้ำมันเอสโซข้างแขวงการทางตากที่ 2 และชนเข้ากับกำแพงบ้านอย่างแรง ขณะที่เพื่อนของนายกรกฎให้การว่านายกรกฎรีบกลับบ้านเพื่อไปดูฟุตบอลโลก และเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน นอกจากนี้รถยนต์ของนายกรกฎนั้นได้ประสบอุบัติเหตุมาถึง2ครั้งแล้ว หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ครับทีนี้ขอทบทวนนิดนึง คำว่า มีห้องน้ำไหม มีห้องน้ำไหมภาษาพม่าพูดว่าအိမ်သာရှိလားအိမ်သာရှိလားအိမ်သာရှိလား คำตอบ ว่า ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องน้ำภาษาพม่าพูดว่าအိမ်သာမရှိဘူး အိမ်သာမရှိဘူး အိမ်သာမရှိဘူးအိမ်သာမရှိဘူး ที่นี่อยากจะบอกว่าคำว่ามีภาษาพม่าพูดว่าชิ ชิ ชิแปลว่ามี ที่นี่บอกว่าအိမ်သာမရှိဘူးก็ ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีห้องน้ำคำว่าไม่มีแปลว่าမရှိဘူး မရှိဘူး คำว่าคำแรกคำว่ามากกับคำสุดท้ายคำว่าบูแปลว่าไม่ ทีนี้ คำว่าระหว่างคำว่ามากกับบูใส่เข้าไปคำว่าชิ ก็เลยบอกว่าก็เลยแปลความหมายมันแปลว่า ไม่มี ก็เลยမရှိဘူးမရှိဘူးแปลว่าไม่มี ถ้าลองตอบว่า ห้องน้ำมีห้องน้ำมีအိမ်သာရှိတယ်အိမ်သာရှိတယ် အိမ်သာရှိတယ် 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 แล้วมีอีก <coughs> คำถามแบบ ใส่คำว่าที่นี่นะ ที่นี่มีห้องน้ำไหม ที่นี่มีห้องน้ำไหม ก็คำว่าที่นี่ภาษาพม่าพูดว่าดีมา ดีมา ดีมาแปลว่าที่นี่ ก็เลยลองอยากจะถามว่าที่นี่มีห้องน้ำไหม ก็ใส่เข้าไปคำว่า ဒီမှာအိမ်သာရှိလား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  แปลว่าที่นี่มีห้องน้ำไหม ก็ คำตอบว่า ဒီမှာအိမ်သာမရှိဘူးဒီမှာအိမ်သာမရှိဘူး ဒီမှာအိမ်သာမရှိဘူးဒီမှာအိမ်သာမရှိဘူး แล้วมีอีกคำตอบว่าဒီမှာအိမ်သာရှိတယ် ဒီမှာအိမ်သာရှိတယ်ဒီမှာအိမ်သာရှိတယ် ဒီမှာအိမ်သာရှိတယ်แล้วมีอีกคำถามเกี่ยวกับห้องน้ำนะ เดี๋ยวนี้ เราอยากจะรู้ว่า ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน ภาษาพม่าพูดว่าအိမ်သာဘယ်မှာလဲအိမ်သာဘယ်မှာလဲအိမ်သာဘယ်မှာလဲ ဘယ်မှာလဲนี้ ภาษาถ้าแปลเป็นภาษา ถ้าแปลจากภาษาพม่าโดยตรงภาษาไทยว่า ที่ไหน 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 ห้องน้ำที่ไหนนะแต่ ภาษาไทยก็บอกชอบจะถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนแต่แปลจากภาษาพม่าโดยตรงก็ห้องน้ำที่ไหนนะ ก็ภาษาพม่าถามว่าเอ็งตาเบมาเล เอ็งตาเบมาเลเอ็งตาเบมาเล เอ็งตาเบมาเล ถ้า คำตอบก็ เอ็งตาดีมาเอ็งตาดีมา ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่ภาษาพม่าพูดว่าเอ็งตาดีมาเอ็งตาดีมาเอ็งตาดีมา แล้ว คำตอบว่าห้องน้ำอยู่โน่น ห้องน้ำอยู่โน่นภาษาพม่าพูดว่า เอ็งตาโฮมาเอ็งตาโฮมาเอ็งตาโฮมา ทีนี้คำว่าโฮมาโฮมา โฮมา โฮมาภาษาไทยแปลว่าอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นภาษาพม่าพูดว่าโฮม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 าอย่างนี้ก็ได้นะก็เลยตอบว่าห้องน้ำ อยู่ไหนห้องน้ำอยู่โน่นภาษาพม่าตอบว่าเอ็งตาโฮมาเอ็งตาโฮมาเอ็งตาโฮมา
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပြစီကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်နေ ချိန်နေပြီးရင် နေတိုင်း တွေ့ချင်နေ။
ประกาศ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจนครแม่สอด ตามที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจแม่สอด มีนโยบายจัดระเบียบจราจร ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงใคร่ขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้อยู่อาศัยบริเวณ ริมถนนสาธารณะ ห้ามนำสินค้า สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ กระถาง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา มาวางบนทางเท้า และบนทางสาธารณะ
ประกาศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมขยายความคุ้มครองกรณีผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ 5 รายการ เช่น การผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน และการปลูกถ่ายอวัยวะพร้อมกัน ได้แก่หัวใจและปอด หัวใจและตับ ตับและไต ตับอ่อนและไต มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2557 เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก หรือสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี 2557 จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ 1. บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย 2. ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน 3. บุคคลที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป 4. หญิงที่มีครรภ์อายุ 4 เดือนขึ้นไป 5. ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตร 6. ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ 7. เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี 8. ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง 8 ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดินอำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจัดตั้งศูนย์บริการลูกค้า PEA Shop ในห้างเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าสาขาแม่สอด เพื่อความสะดวกในการจ่ายค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอำเภอแม่สอด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการสู่มาตรฐานสากล และเตรียมความพร้อมสู่ AEC รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอำเภอแม่สอด และการเปิดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอด โดยเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ข่าวประชาสัมพันธ์ ศาลจังหวัดแม่สอดขอเชิญชวนนักเรียน นิสิต นักศึกษา และผู้มีอรรถคดี กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม สัปดาห์ร่วมใจ ไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ ตามโครงการ ร่วมใจไกล่เกลี่ย ประจำปี 2557 ในวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2557 ณ ศาลจังหวัดแม่สอด โดยในงานมีกิจกรรมมากมาย ทั้งให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย ไกล่เกลี่ย และประนอมข้อพิพาทคดีกองทุนนิทรรศการให้ความรู้ และมีของที่ระลึก มอบให้แก่ผู้เข้าร่วมงานมากมาย ข่าวประชาสัมพันธ์ สโมสรฟุตบอลนครแม่สอด รับสมัครนักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เพื่อเตรียมทีมในการแข่งขันกีฬานักเรียน เพื่อแข่งขันระดับจังหวัดในเดือนสิงหาคม นักเรียนที่อยู่ในอำเภอแม่สอด หรืออำเภอใกล้เคียง สนใจจะร่วมทีมนครแม่สอด ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 080 838 0249 พี่ตั้ม คุณสมบัติต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาในเขตจังหวัดตาก ถ้าฝีเท้าดีมีวินัย ก็จะได้ขึ้นชุดใหญ่ของทีมนครแม่สอด เพื่อแข่งขันรายการไทยคัพไพรม์มินิสเตอร์ กีฬาแห่งชาติ จะเริ่มฝึกซ้อมหลังจบบอลลูกทุ่งพัฒนา
โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้บ่อย พบได้ตลอดทั้งปี มากที่สุดในฤดูฝน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัส ติดต่อจากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ อุจจาระ จากการรายงานสถานการณ์ข้อมูลเฝ้าระวังโรคมือเท้าปากจากทุกจังหวัดในประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2556 พบผู้ป่วยทั้งสิ้น 45,853 ราย เสียชีวิต 4 ราย และในปี 2557 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 31 พฤษภาคม 2557 ได้รับรายงานโรคมือเท้าปากจำนวน 13,635 ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มที่พบส่วนใหญ่คือเด็กเล็กอายุช่วง 1-3 ปี ซึ่งพบได้มากในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล และยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งโรคนี้หากผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนทางสมอง มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เทศบาลนครแม่สอดโดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีความห่วงใย จึงใคร่ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากให้ทุกท่านทราบ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันการเกิดโรคในบุตรหลานและตัวท่านเอง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดของโรค ในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ในสถานศึกษา ศูนย์เด็กเล็ก และสถานที่สาธารณะ ซึ่งมักเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค ให้มีการเตรียมความพร้อมป้องกันและควบคุมโรคตามแนวทางอย่างถูกต้อง การป้องกันโรคมือเท้าปาก โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ดี เช่น การล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำหลังการขับถ่าย หรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนรับประทานอาหาร หรือป้อนอาหารเด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะ หรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย รวมกับการรักษาความสะอาดทั่วๆไป การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะ หากพบว่าบุตรหลานของตนมีอาการป่วย ควรแยกเด็กที่ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น และควรพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ 5-7 วัน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรสังเกตอาการที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่หากเด็กมีอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ซึม อาเจียน หอบ เป็นต้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรให้เด็กไปสถานที่แออัด เช่น สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ตลาด และห้างสรรพสินค้า ควรอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ระมัดระวังการไอจามรดกัน และผู้เลี้ยงเด็กต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง หลังสัมผัสน้ำมูกน้ำลาย หรืออุจจาระเด็กป่วย หากมีเด็กป่วยในโรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็กควรทำอย่างไร 1. แจ้งการแพร่ระบาดไปหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ 2. เผยแพร่คำแนะนำเรื่องโรคมือเท้าปากแก่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน 3. เฝ้าระวังเด็กทุกคนหากพบคนใดที่มีอาการโรคมือเท้าปาก ต้องรีบแยกออก และให้หยุดเรียน 7-10 วัน หรือจนกว่าจะหายป่วย เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น 4. ควรพาเด็กป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยเร็ว และดูแลอย่างใกล้ชิด 5. พิจารณาปิดชั้นเรียนที่มีเด็กป่วยมากกว่า 2 ราย หากมีเด็กป่วยกระจายในหลายชั้นเรียน แนะนำให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา 5 วัน พร้อมทำความสะอาด 6. ทำความสะอาดสถานที่เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ครัว โรงอาหาร บริเวณที่เด็กเล่น สนามเด็กเล่น โดยการใช้สารละลายเจือจางของน้ำยาฟอกขาว 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1 ลิตร หรือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้ตามบ้านเรือน แล้วเช็ดล้างด้วยน้ำสะอาด 7. ทำความสะอาดของเล่นเครื่องใช้ของเด็กเล่น ด้วยการซักล้างแล้วผึ่งแดดให้แห้ง